สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนท่อน Solo เพลงบัวลอยของวงคาราบาวครับเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ของ B minor นะครับเพลงนี้เนี่ยมันจะมีกีตาร์ลายประสานนะครับแต่ว่าผมจะสอนเป็นลายหลักอย่างเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูท่อน Solo เพลงนี้กันครับเริ่มท่อนแรกนะครับเราจะเล่น B minor pentatonic ตำแหน่งบล็อกนี้นะครับ ท่อนแรกครับ ตรงนี้นะครับเราจะเริ่มที่ดันสาย 2 ช่องที่ 10 นะครับ 1 เสียงเต็ม แล้วก็ ตรงนี้เราจะเล่นโน้ตขึ้นมาสายบนนะครับก็คือสาย 1 ช่อง 7 สาย 2 ช่อง 10 ช่อง 7 แล้วก็ดันสาย 3 ช่อง 9 1 เสียงเต็มครับ นะครับก็จะเป็น ต่อด้วย เราจะเล่นโน้ตสาย 2 ช่อง 7 นะครับ 1 ทีแล้วก็ ตรงนี้เราจะเล่นเป็น Hammer on Pull Off ระหว่างช่อง 9 กับ 7 บนสาย 3 นะครับก็ลงตามจังหวะเพลงเลยนะครับผม เสร็จปุ๊บเราจะค่อยๆดันไป 1 เสียงเต็มครับสาย 3 ช่อง 9รวมกัน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อด้วย ตรงนี้เราจะเล่นสาย 2 ช่อง 7 กับช่อง 10 นะครับ Hammer on Pull Off นะครับรัวๆ โดยที่เราดีดแค่ทีเดียวนะครับ ดีดทีเดียวแล้วก็ Hammer on Pull Off รัวนะครับเสร็จปุ๊บเราจะดันสาย 2 ช่อง 10 ไป 1 เสียงเต็ม พอเราดันขึ้นไป 1 เสียงเต็มปุ๊บมือขวามาแท็บที่สาย 2 ช่อง 17 นะครับ พอเราแท็บปุ๊บนะครับระหว่างที่เราดันสายอยู่เราก็แท็บนะครับแล้วก็ลูดสายครับใช้นิ้วมือขวาที่แท็บอยู่ลูดนะครับเข้าหาบอดี้กีตาร์ นะครับลูดเข้าหาจะได้ยินเสียงโน้ตแบบวิ่งสูงขึ้นนะครับ รวมนะครับ ต่อไปครับ ตรงนี้เราจะไล่ sequence pentatonic นะครับของ B minor ลงมาต่อไปผมจะบอกตำแหน่งที่เราใช้ก่อนนะครับตำแหน่งก็คือ สาย 4 ช่อง 7 9 สาย 3 ช่อง 7 9 สาย 2 ช่อง 7 10 สาย 1 ช่อง 7 กับช่อง 10 ครับแล้วเราจะเล่น sequence sequence ไปมาครับคือเราไล่ลงไปก่อนแต่ว่าเริ่มแรกเนี่ยสาย 4 ช่อง 7 ดีด 2 ทีนะครับ ไล่ลงไป 3 โน้ตไล่กลับขึ้นมา แล้วก็สลับ sequence นะครับ แต่ว่าตอนวรรคสุดท้ายเนี่ยเราจะเล่นสาย 1 ช่อง 7 17 เป็น ดีดทีเดียวแล้วก็ hammer on pull off นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับแล้วสังเกตว่ามันจะติดความสวิงนะครับคือโน้ตจะเป็น มันจะมีลักษณะการเร่งสวิงนะครับเริ่มที่สาย 6 ช่อง 7 นะครับ สาย 6 ช่อง 5 ช่อง 7 แล้วก็สาย 5 ช่อง 5 ตรงนี้เราสามารถใช้การอุดสายดีดร่วมด้วยนะครับ สวิงนะครับ จะเป็นแบบนี้ ต่อไปจะเป็น B minor blue scale นะครับคือจะติดโน้ตตัว flat 5 ก็คือโน้ตตัว F นะครับ จะติดโน้ตตัวนี้มานะครับ ตำแหน่งก็คือไล่เป็น blues scale เลยครับเริ่มตั้งแต่สาย 6 ช่อง 7 สาย 6 ช่อง 10 สาย 5 ช่อง 7 8 9 แล้วก็ลงด้วยสาย 4 ช่อง 7 ครับ รวม ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเล่นสาย 4 ช่อง 9 สาย 3 ช่องที่ 7 แล้วก็ดันสาย 3 ช่องที่ 9 นะครับ 1 เสียงเต็มแล้วก็เบรก ดันไป 1 เสียงแล้วก็เบรก แล้วก็สาย 3 ช่อง 9 กับ 7 เป็นแบบนี้ครับ ผมลองเล่นดูตั้งแต่ต้นก่อน ต่อไปนะครับจะเป็นโน้ตย่ำๆนะครับ คือโน้ตตรงนี้นะครับเราจะเล่นในตำแหน่งของ B minor pentatonic นะครับเริ่มที่สาย 2 ช่องที่ 7 สาย 3 กดที่ช่อง 9 ดีด1ที pull off ไปช่อง 7 สาย 4 ช่อง 9เราจะย่ำโน้ตแบบนี้นะครับแล้วเราจะวนใหม่ นะครับแบบนี้คือเรานับง่ายๆเราจะเล่นตำแหน่งเนี้ย สาย 2 ช่อง 7 เนี่ยเราจะเล่นโน้ตตรงนี้ทั้งหมด 3 รอบนะครับแล้วเปลี่ยนเป็นเสียงต่ำเลย ครบ 3 รอบปุ๊บนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นตำแหน่งสาย 3 ที่ช่อง 7 นะครับ ตรงนี้แทน แล้วก็ มาต่ำเลยสาย 4 ช่อง 9 ดีด1ที pull off ไปช่อง 7 แล้วก็ดีดที่สาย 5 ช่องที่ 9 แล้วก็สาย 4 ช่อง 7 9 เป็นแบบนี้นะครับเราจะเล่นวนตรงนี้3รอบ เล่นไป3รอบนะครับส่วนรอบสุดท้ายเป็นรอบจบละ เราจะเล่นวนแค่สายอยู่ที่สาย 2 ช่องที่ 7 เนี่ย1ทีนะครับ ลงที่สาย 3 ช่อง 7 แล้วก็ลงที่สาย 4 ช่องที่ 8 นะครับ อาจจะเป็นโน้ตตัว B flat นะครับเป็นโน้ตนอกสเกลนะครับเราก็คิดง่ายๆว่าอาจจะเป็นสเกลของ B harmonic minor ก็ได้นะครับ ใช้เป็น B harmonic minor ก็จะเป็นโน้ตตรงนี้นะครับ วันนี้ก็จบท่อน Solo เพลงบัวลอยนะครับเสร็จปุ๊บจะเป็นคำร้องแล้วก็เหมือนจะมีท่อน Solo หลักนะครับคือท่อน intro หลักเราก็จะเล่นเป็นอุดสายปกตินะครับ อาจจะเป็นโน้ตเดียวกันหมดเลยนะครับแค่เป็นอุดสาย ต่อไปผมจะลองทวนท่อน Solo ทั้งหมดช้าๆนะครับ ก็จบท่อน Solo เพลงบัวลอยนะครับยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับแต่จะบอกนิดนึงว่าส่วนที่ผมเล่น Hammer on Pull Off ตรงนี้ นะครับคือผมไม่ได้นับละเอียดว่ามันต้องเล่นวนไปกี่รอบนะครับเพราะมันเป็นโน้ตย่ำๆนะครับเวลาเล่นกับเพลงจริงเนี่ยจะต้องฟังจังหวะตกยกนะครับลงตัวตกให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ต้องจับจังหวะในเพลงดูนะครับก็จบท่อน Solo เพลงบัวลอยของวงคาราบาวนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ